สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Draconia Saga นะครับสำหรับ part นี้พามาชมแนวทางการสวิตช์อาชีพในเกม Draconia Saga กันนะครับ ว่าต้องใช้ไอเทมอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการประหยัดเพชรอย่างไรได้บ้างในการสวิตช์อาชีพนะครับ มารับชมได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน Line ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จะอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ โดยการสวิตช์อาชีพเราสามารถทำได้โดยการไปที่ด้านบนของเมืองอีเทอร์มิสนะครับ จะเจอ NPC คนหนึ่งที่เป็นลุงแก่ๆนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นปัจจุบันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Global นี้นะครับ จะยังไม่มี NPC คนนี้นะครับ เมื่อกดคุยกับ NPC จะเข้าสู่หน้าต่างการสวิตช์อาชีพ โดยเราสามารถเลือกอาชีพได้ทั้งหมดเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นสี่อาชีพหลักก็สามารถสวิตช์ได้ อย่างเช่นตัวของ Dancer Wizard รวมถึงอาชีพใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็สามารถสวิตช์ไปได้เลย อย่างเช่นตัวของซามูไรซึ่งเป็นสายโจมตีแบบกายภาพ หรือว่าตัวปืนใหญ่ซึ่งเป็นสายโจมตีแบบเวทมนต์ หรือว่าตัวของนักบัตรมังกรซึ่งเป็นสายโจมตีแบบกายภาพ แล้วก็ตัวอาชีพกระบี่ซึ่งเป็นสายโจมตีแบบเวทมนต์นะครับ โดยไอเทมที่เราต้องใช้ในการสวิตช์อาชีพก็คือตัวของแคปซูลอันนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ Prismite ซื้อได้ในราคา 3,800 นะครับ โดยผมคาดว่าเจ้าตัวแคปซูลอันนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Global ราคาน่าจะเท่ากับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเลย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยเราอาจจะเก็บ Prismite แบบราคาถูกได้จากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกที่น่ามากๆสำหรับสายที่อาจจะเติมได้บ้างนะครับ ก็คือตัวของส่วนลดประจำวันนะครับ แพ็คอันซ้ายสุดจะรับได้ฟรีทุกวันนะครับ แล้วก็แพ็คด้านขวา 3 อันเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 1 เครดิตนะครับ แต่เราสามารถซื้อแบบทีเดียว 7 วันได้เลย โดยการซื้อทีเดียว 7 วันที่ 15 เครดิตนะครับ 15 เครดิตก็ประมาณ 499 บาทนะครับ โดยแต่ละวันที่เราจะได้รับก็คือตัวของ Prismite ทั้งหมด 180 Prismite นะครับ แล้วก็ตัวกล่องสุ่ม Prismite ทั้งหมด 9 กล่อง แล้วก็ของอัพตัวละครต่างๆ อย่างเช่น ผงไว้อัปเกรดอาวุธพ็อกลี่ ต้นกำเนิดพลังงานเอาไว้อัปเกรดเลเวลดาไคแล้วก็ตัวของเครื่องรางกำเนิดใหม่เอาไว้สุ่มออฟให้กับดาไค UR นะครับ ดูเหมือนว่า Prismite จะได้น้อยแต่เราต้องไปกดกล่องสุ่ม Prismite ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะได้ทั้งหมด 9 กล่องต่อวัน แล้วก็มันจะสุ่มโอกาสได้ Prismite มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมมาลองกดทีเดียว 9 กล่องให้ดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ได้มาทั้งหมด 1,300 เลยนะครับ คิด 7 วันก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 Prismite เลยนะครับ ซึ่งเพียงพอสำหรับการซื้อไอเทมสำหรับสวิตช์อาชีพได้เลยนะครับ Prismite ที่เหลือก็สามารถเอามาซื้อกล่องเวลาแบบคุ้มๆได้นะครับ ซึ่งได้ของรางวัลเอาไว้อัปเกรดตัวละครเยอะมากๆเลยนะครับ หรืออาจจะไปซื้อของขวัญประจำวันที่เป็นแพ็คแบบลดราคาก็คุ้มค่าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสายฟรีก็น่าจะต้องขายทองเพื่อเปลี่ยนเป็น Prismite เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ 3,800 Prismite นะครับ ซึ่งก็สามารถเข้าไปขายได้ที่ตลาดกลางนะครับ เลือกแท็บที่ 3 แล้วก็เลือกขายทองที่อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ทองสำหรับแลกเปลี่ยนปริสไมจะขายเป็นกองกองละ 50K นะครับงั้นก็ต้องคำนวณว่าประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ทั้งหมด 3,800 ปริสไมด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นการแนะนำการสวิตช์อาชีพในเกม Draconia Saga แล้วก็แนวทางในการประหยัดในการหาปริสไมมาสวิตช์อาชีพนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ